สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกตามเคยครับสถิตคนโกโจคนเดิมครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนู ไก่ต้มน้ำปลาครับได้ไก่มาตัวหนึ่ง เขามาขายก็เลยซื้อซอยเขามาครับประมาณสักเกือบจะสองโลได้นะครับไก่บ้าน หาบ่รู้สิเฮ็ดหยังครับมันข้างในก็บ่มีเครื่องปรุงหยัง เพราะว่าเบิ่งในตู้เย็นแล้วก็มีแต่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ก็เลยสิมาเฮ็ดแบบบ้านๆกินบ้านๆครับกินสไตล์ง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆครับ มาครับมีหยังแหน่เครื่องปรุงมื้อนี้จัดไปเลยครับบ่มีหยังหลาย นี่ครับมันมี มันมีครับนี่ไอ้ ข่า ใส่ลงไปครับ อันนี้ ตะไคร้ครับ เฮ็ดแบบกินง่ายๆครับบ่มีหยังหลายบ่มีพิธีรีตองหยังหลายมื้อนี้ มีหยังใส่ลงไปครับมีได้มีหยังก็ใส่ลงไปตามที่มีครับอ่ะใบมะกรูดครับ น้ำปลาใส่ไปแล้วครับเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้เทน้ำปลาไปขวดหนึ่งแล้วบ่ได้ทายให้เบิ่งนะครับน้ำปลาขวดหนึ่งแล้วอันนี้สิเติม อ่าซอสปรุงรสลงไปนิดนึงให้เพิ่มสีสันครับ ซอสปรุงรส ซอสปรุงรส แล้ว ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวหน่อยนึง เดี๋ยวสลายมันเข้ม ครับ อันนี้ครับซีอิ๊วดำ เพื่อเพิ่มสีสัน สลายพี่น้องมันดำแห้ง ไก่มันสิบ่งาม อ่าปกติไก่ พี่น้อง ปกติไก่ก็ต้อง อ่า ทาขมิ้นไว้ก่อนครับแต่มื้อนี้บ่มีของเตรียมไว้ครับเดี๋ยวมื้อหลัง มื้อหน้าครับถ้ามีดีๆผมสิใส่เครื่องเตรียมพร้อมครับแต่มื้อนี้เฮ็ดกินง่ายๆครับเฮ็ดกินแลง เฮ็ดกินง่ายๆครับ มื้อนี้กินง่ายๆนะครับ มีอย่างไรครับมีแค่นี้แหละ เนี่ยเอาไปง่ายๆเนี่ย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดน้ำปลาขวดหนึ่ง แล้วก็ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็ ใส่น้ำมันหอยหนึ่งก็ได้พี่น้องเพิ่มรสชาติ ครับ พอเข้าหัวปลาครับเฮ็ดเองกินเองชิมเองครับ จัดไปครับ ไฟครับ เดี๋ยวเติมน้ำจักหน่อยพี่น้อง เติมน้ำต้มจักหน่อยมันบ่หลาย เติมน้ำมาท่วมไก่ อยู่ง่ายกินง่ายครับสไตล์นายโจ้ครับ น้อง เดี๋ยวครับรอสักพักหนึ่งน้ำเดือดเฮามาเอาไก่ลงครับ มาครับอยู่ง่ายกินง่ายน้ำร้อนแล้วน้ำเดือดแล้ว ใส่ไก่ลงไปพี่น้อง เออ อ่า ใส่ไก่ลงไปครับมีฟองช้อนฟองถิ่มครับ ช้อนฟองถิ่ม ช้อนฟองทิ้งครับเนี่ย ช้อนฟองมันถิ่ม ช้อนฟองมันถิ่มครับ ช้อนฟองมันถิ่มครับฟองมันช้อนถิ่มเลย ฟองมันถิ่ม ช้อนฟองมันถิ่มครับพี่น้องช้อนทิ้งช้อนทิ้งเลยครับจนก้นสิเบิดนั่นแหละ เฮ็ดง่ายกินง่ายสไตล์ลุงโจ้ นะครับพี่น้องคือเก่าครับ อยากให้ไก่เหนียวไก่นุ่มไว ก็ต้องสไตล์เดิม เฮ็ดสูตรไก่ใต้น้ำครับ สูตรไก่ใต้น้ำครับพี่น้องจังสีสุกไว้ นี่ครับ เอา บ่ได้อีกครับพี่น้อง เพราะไก่ใหญ่ก็หม้อ อ่ะปิดไปแค่นี้ละ โอ้บ่ได้พี่น้อง สูตรนี้บ่ได้เพราะไอ้ ไก่ ใหญ่ก็หม้อ ไก่สูงเกินไปเราต้องใช้สูตรนี้ปิดครับนี่ นี่ครับ ปิดปิดเลยปิดสนิทเลยครับบ่ให้ลมมันออก บ่ให้อากาศเข้าครับ มาครับสักพักหนึ่งมาดูตอนมันสุกครับผม นี่แหละครับ ไก่ ต้มน้ำปลาครับ ออกมาสีสันประมาณนี้ครับถ้าอยากให้เป็นสีงามๆสวยๆก็คือใส่ขมิ้นครับ ใส่ขมิ้น ตำขมิ้นท่านะครับมันจะออกมาสวยๆที่เขา อ่าสูตรเต็มๆนะครับแต่มื้อนี้เฮ็ดกินง่ายๆครับสไตล์นายโจ้ครับ นี่นะครับ สุกแล้วครับหน้าสีกำลังดีครับประมาณชั่วโมงหนึ่งที่เคี่ยวมากครับ นี่นะครับ สุกแล้วครับมาครับ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟใส่จานเลยครับกินข้าวแลงนำกันนะครับพี่น้อง นี่แหละครับไก่ต้มน้ำปลาครับ แบบสไตล์ง่ายๆครับบ่ต้องพิธีรีตองหยังหลายมื้อนี้ เอาแบบง่ายๆเลย นี่ครับนี่น้ำจิ้มพริกป่นธรรมดา ครับ อยู่ง่ายกินง่ายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ